นี่คือรถไฟสายที่ถูกที่สุดในประเทศไทย 13 บาท แต่สิ่งที่คุณต้องจ่ายอาจไม่ใช่แค่เงิน รถไฟถูกและดีไม่มีจริง เพราะต้องแลกกับความอดทนและร่างกาย ขบวนนี้เต็มไปด้วยคนที่ไม่มีทางเลือกอื่น
คนเยอะมาก แน่นเบียดไหลแบบ สีสีสีกันเลย เอาเป็นว่าพนักงานเก็บ เนี่ยเก็บตั๋ว เดินทะลุมาไม่ถึงเลยอ่ะ มีแบบ นั่งฟรีกันหลายรายแน่นอน
นี่ไม่ใช่การเดินทางท่องเที่ยว แต่มันคือการเดินทางเพื่อมีชีวิตรอด
ถ้ามันต้องยืนอะไรอย่างนี้อ่ะถือเป็นอุปสรรคไหม
ก็ไม่นะคะ สำหรับหนูไม่แต่ถ้าเกิดคนเยอะถือว่าเป็นอุปสรรคค่ะเพราะว่าไม่มีอากาศหายใจ ใช่แต่ว่ามันจะเป็นช่วงๆค่ะคือพอเข้าไปเขตอะไรนะ เขตมักกะสันหรือว่าเขตที่กรุงเทพแล้วคนนักศึกษาเขาก็จะเริ่มลงกันไปแล้วอะไรเงี้ยใช่มันจะเยอะเป็นบางช่วงอย่างเช่นพระจอมจนถึงพญาไทเนี่ยเออคนอาจจะแน่นหน่อยเพราะว่าเด็กมหาลัยเลิกงานเอยเด็กมหาลัยเลิกเรียนแล้วก็นั่งรถไฟกลับหออะไรประมาณนี้
รถไฟ 13 บาท อาจดูเหมือนเมตตา แต่สำหรับใครบางคน มันคือระบบที่บอกว่าคุณไม่ควรหวังอะไรมากไปกว่านี้ พัดลมที่ไม่หมุนอาจไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่เสีย แต่มันคือสัญลักษณ์ของระบบที่ไม่มีใครหมุนให้แล้ว ในวันที่อุณหภูมิแตะ 39 องศา ผู้โดยสารต้องหอบลมหายใจของตัวเองไปจนสุดสาย
ผมว่ารถไฟร้อนกว่า ใช่ร้อนกว่ามอไซค์เวลาขับไปมันจะมีลมตีมาเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นรถไฟ
มันยังมีลม
บางขบวนมันจะไม่ค่อยมีพัดลม
พัดลมจะเสีย
ใช่ครับมันก็จะร้อนเป็นบางตู้อะไรอย่างงี้
ถึงสถานีหัวลำโพงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือ 5:15 ตามเวลาตั๋วเป๊ะๆเลยค่ะทุกคนตรงเวลามากๆขนาดเรามีอุบัติเหตุก็คือต้องจอดรอขบวนที่มักกะสันก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อให้ขบวนขาออกเนี่ยค่ะเขาสวนมาก่อนที่สถานี
ขากลับยังคงร้อนเท่าเดิม และยังมีคนอีกมากที่ต้องเดินทางด้วยรถขบวนนี้ทุกวัน ถูกแต่เหนื่อย เหมือนราคาตั๋วที่ทำให้รู้ว่าเราไม่เท่ากัน แม้ในระบบขนส่งเดียวกัน
เพราะว่าเพิ่มรถแอร์ก็ดีนะครับ
กบินทร์บุรีปลายทางสถานี
หรือไม่ก็ บางช่วงเย็นอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มรถแอร์ไม่ได้ก็เป็นเพิ่มโบกี้ก็ได้
กรุงเทพท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลา
เพราะบางทีเวลามามันเป็นบางช่วงเวลาครับช่วงเวลาที่นักศึกษามาเรียนหรือว่าเลิกเรียน
ขอบคุณค่ะ Attention please,
คนมันจะเยอะมากอย่างขบ
Ordinary train
วนสุดท้ายที่รถออกประมาณ6 โมงอะครับถ้าจากดีนะครับ6 โมงไปกรุงเทพ
Kabinburi to Bangkok.
คนจะเยอะมากในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์
Traveling on this train, please kindly boarding on platform number
บางทีอาจ จะ เพิ่มใน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้รองรับคนเยอะขึ้นใช่ครั่บไม่งั้นมันจะ
ใช่เพิ่มเป็นพิเศษใช อย่างน้อยให้อากาศถ่ายเทอะ
คนมันจะแน่นเกินไปครับ
บอกตรงๆไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเธอขณะรถไฟหยุดอยู่เนี่ยนะคะ พัดลมมันก็จะพัดแต่พัดลมมันไม่ได้แรงพอที่จะแบบมาถึงคนหรือทำให้เราแบบรู้สึกสบายมันเหมือนเป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศมากกว่า